สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาญคูหาเรืองรองครับรายการโดยความร่วมมือของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องราวของการขับเคลื่อนสังคมด้วยคุณธรรมครับคุณผู้ชมครับจากนโยบายของรัฐบาลนะครับในการส่งเสริมครับแล้วก็สนับสนุนครับให้เกิดการเรียนรู้ในด้านของอาชีวศึกษามากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดของอาชีพนั้นมีความต้องการกับบุคลากรที่อยู่ในสายของอาชีวศึกษาครับวันนี้ในความหวังนะครับที่เราต้องการให้เกิดมีพลเมืองไทยนะครับหรือว่ามีเยาวชนไทยเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ในสายการอาชีวศึกษาเนี่ยมากยิ่งขึ้นไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของมาตรฐานในการที่จะทำให้การอาชีพต่างๆนั้นได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับแล้วก็เมื่อเติบโตเรียนจบกันแล้วเนี่ยจะมาช่วยสร้างสังคมไทยให้มีความมั่นคงแข็งแกร่งในเรื่องนี้กันได้ครับแต่ว่าเราก็ต้องการคนดีด้วยครับวันนี้นอกเหนือจากเรื่องของการที่จะส่งเสริมให้เด็กๆนั้นเรียนรู้เรื่องของการอาชีพได้อย่างมั่นคงได้อย่างมีคุณภาพแล้วการส่งเสริมความดีการส่งเสริมคุณธรรมให้ติดตัวเป็นจิตวิญญาณกับเด็กๆเหล่านี้จะมีการขับเคลื่อนอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะมาพูดคุยครับกับท่านอาจารย์ณรงค์หวังอีนท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพไชยาจากสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแหมตอนนี้ต้องชื่นชมนะฮะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยในในในสายการตลาดเนี่ยคืออาชีวศึกษาเนี่ยตอนนี้เนี่ยคนต้องการเยอะมาก
ครับ
นะครับต่างกับสมัยอดีตเนาะที่ที่เรามองว่าอาชีวะเนี่ยโอ้จบออกมาแล้วเงินเดือนอาจจะน้อยหรือว่าอะไรกันต่อไปนะครับวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะสร้างพลเมืองนะครับในสายวิชาชีพแล้วกันสายอาชีวศึกษานะฮะนอกเหนือจากเรื่องของการที่จะทำให้เขานั้นเรียนรู้วิชาการต่างๆแล้วเนี่ยในคุณธรรมความดีด้วยเนี่ยตรงนี้เนี่ยอยากอยากให้อาจารย์ได้บอกถึงนโยบายของทางสถาบันของเราเลยครับว่าเรามีนโยบายอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับก็วิทยาลัยการอาชีพไชยานะครับสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาขณะนี้ก็ถือว่าเป็นวิทยาลัย
ครับ
หนึ่งที่ มีความโดดเด่นในเรื่องของคุณธรรม
ครับ
นะครับวิทยาลัยการอาชีพไชยานอกเหนือจากที่เรามุ่งเน้นในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่เป็นด้านวิชาชีพแล้วก็เน้นเรื่องของความเป็นเลิศทางด้านวิชาชีพแต่ละสาขานั้น เราก็ได้นำเอานโยบายของท่านเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาในเรื่องของคุณธรรมนำวิชาชีพนะครับซึ่งเป็นนโยบายหลักของ
ครับ
กระทรวงสาธารณขณะนี้ที่ ต้องการมุ่งเน้นให้นักเรียนอาชีวะจบแล้วเนี่ยมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์และก็เป็นที่ยอมรับของสถานการณ์เราก็มาเน้นในเรื่องของการส่งเสริมคนดีนะครับก่อนที่จะส่งเสริมคนเก่ง
ครับ ครับ
นะครับคนดีของวิทยาลัยการอาชีพไชยานะครับเราใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธทาสภิกขุนะครับเนื่องจากว่าวิทยาลัยการอาชีพไชยานั้นเราอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับสวนโมก
พื้นที่ ครับ
ของท่านพระพุทธทาสภิกขุเราเลยใช้คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่งนะครับเป็นหลักคำสอนที่เป็นมอตโต้นำหน้าเพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นมุ่งเน้นในเรื่องของการเป็นคนดีก่อนครับ
อืม ความเก่งนั้นพัฒนากันได้แต่ว่าคนดีเนี่ยโอ้โหเราต้องสร้างให้เกิดขึ้นให้ได้เยอะๆนะครับก็จากนโยบายแล้วเราเห็นแล้วล่ะครับว่าทางท่านเลขานะครับการอาชีวศึกษาเนี่ยได้มอบนโยบายลงมาเนี่ยในเรื่องของการปฏิบัติแล้วจริงๆเนี่ยทางทางโรงเรียนทางสถาบันนะฮะเรามีการวางแผนยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับ ครับในส่วนของวิทยาลัยการอาชีพวิทยาเนี่ยเราได้นำนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาในเรื่องของสถานศึกษาคุณธรรมนะครับมาขับเคลื่อนจริงๆแล้วค่อนข้างที่จะเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับมาตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ครับ
หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่เนี่ยเราเป็นสถานศึกษาต้นแบบ
ครับ
นะครับเรื่องของคุณธรรมอาชีวศึกษา
อืม
ปี หกห้าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการของจังหวัด
ครับ
แล้วก็ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนเองก็ได้มีโอกาสได้ร่วมจัดนิทรรศการร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพวิทยานะครับเราก็ดำเนินกิจกรรมเนี่ยภายใต้หกขั้นตอนที่บอกว่าเป็นหกขั้นตอนสู่ความเป็นเลิศ
ครับ
ของวิทยาลัยการอาชีพวิทยาในเรื่องของคุณธรรม
อืม
นะครับแล้ว
คือให้เห็นเด่นชัดเลย
ครับ
ว่าเด็กของการอาชีพไชยาเนี่ยต้องเป็นคนดี
ครับ
อืม
ด้วยด้วยเขาเรียกคุณธรรมอัตลักษณ์
ครับ
ของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพวิทยา
ครับ
เรื่องของพอเพียงเรื่องของความซื่อสัตย์
ครับ
มีวินัยรับผิดชอบและสุดท้ายก็คือจิตอาสาซึ่งเราพยายามปลูกฝังในห้าเรื่องนี้นะครับห้าคุณธรรมเรื่องห้าเรื่องนี้เพื่อที่จะให้นักเรียนนักศึกษาของเรานั้นเป็นคนเป็นคนดีนะครับตามมอตโต้ของวิทยาลัย
ครับ อืม
ตามหลักคำสอนของพระพุทธทาสนะครับคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่งครับ
ครับ นี่นะครับก็ขับเคลื่อนขึ้นมา
ครับ
ช่วงแรกๆที่มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ดำเนินโครงการมาเนี่ยเด็กๆเขาเรียนรู้ยังไงบ้างครับ
ก็แรกๆเมื่อเราทำโครงการเขาเรียกโครงโครงงานคุณธรรม
ครับ
นะครับในแต่ละคุณธรรมนั้นมีโครงการที่หลากหลายนะครับแรกๆในส่วนของการเริ่มโครงการก็ค่อนข้างยากนิดนึง
ครับ
นะครับในพอหลังจากที่เราลงลึกไปนะครับมีส่วนร่วมนะครับผมผมอาศัยหลักการในการขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือบุคลากรทางการศึกษาในเรื่องของคุณธรรมนำวิชาชีพเนี่ยผมใช้การมีส่วนร่วมนะครับการทำงานแบบมีส่วนร่วม
ครับ
นะครับเราจะทำขับเคลื่อนโครงการหรือโครงงานไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเราสร้างความรู้ความเข้าใจนะครับให้กับบุคลากรให้กับคุณครูนะครับแล้วก็ให้ทุกคนเดินไปด้วยกันนะครับเป็นฟันเฟืองเล็กๆช่วยกันขับเคลื่อนนะครับกิจกรรมนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จนะครับเพราะผมใช้
ช่วยกัน ครับ
คำว่าชัยยาวันทีม
ครับ
นะครับในการขับเคลื่อน
ทีมเดียวกัน <chuckles>
ครับชัยยาวันทีมในการขับเคลื่อนทุกกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะเรื่องของคุณธรรมแต่ว่าในในส่วนของคุณธรรมนี่เราเรานำหน้าตลอด
ครับ ครับ
นะครับ
อาจารย์ครับบางทีเนี่ยในสังคมเนี่ยชอบพูดกันบอกว่าต้องการคนเก่งเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคนเก่งเนี่ยไปทำอะไรที่ไหนเนี่ยก็ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
แต่ว่าการสร้างคนดีนั่นแหละมันจะช่วยทำให้คนดีเหล่านั้นเนี่ยเก่งขึ้นมาได้ยังไงครับ
ครับ ในในในส่วนของคุณธรรม อัตลักษณ์ของวิทยาลัยการอาชีพไชยาเนี่ย
ครับ
ในในส่วนต่างๆถ้าเราใช้คุณธรรมอัตลักษณ์ในเรื่องของพอเพียง นะครับซื่อสัตย์
ครับ
รับผิดชอบนะครับมีวินัยแล้วก็เรื่องของจิตอาสาเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับถ้านักเรียนสามารถที่จะทำได้ ก็จะส่งผลต่อการ การเรียนในด้านวิชาชีพนะครับเขาก็จะมีความรับผิดชอบเขาจะมีเรื่องของความซื่อสัตย์นะครับที่จะออกไปสู่โลกของอาชีพได้สถานการณ์ที่ผมสัมผัสนะครับเด็กผมออกไปสู่โลกของการทำงานไม่ว่าจะเป็นฝึกประสบการณ์วิชาชีพหรือการทำงานหลังจากจบการศึกษาเนี่ยสถานการณ์มักจะคุยเป็นเสียงเดียวกันครับว่าสถานการณ์เนี่ยจริงๆแล้วเขาต้องการคนดี
ครับ ครับ อืม
คนที่มีคุณธรรมก่อนที่จะ
ครับ เอาคนเก่ง
คนเก่งเพราะว่าถ้าถ้ามีคนดีแล้วก็สามารถที่จะฝึกหัดเติมในเรื่องของทักษะต่างๆให้เป็นคนเก่งได้นะครับอันนี้อันนี้ทุกทุก
อืม ครับ
บริษัทหรือทุกสถานการณ์เขาพยายามที่จะ คุยเรื่องนี้กับสถานศึกษานะครับซึ่งในส่วนของสถานสถานศึกษาอาชีวะเนี่ยผมผมมั่นใจว่าในโลกอนาคตข้างหน้านะครับเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกเปลี่ยนนะครับคนก็เปลี่ยนแต่ว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าในเรื่องของคุณธรรมเนี่ยเราต้องปลูกฝังนักเรียน
ครับ ครับ เอาง่ายๆแหละอาจารย์พูดขึ้นมาแบบนี้แต่ผมพอนึกภาพออกมาเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าเอาจริงๆเนี่ยโลกอนาคตข้างหน้าเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาอย่างมากมายบางทีเนี่ยความต้องการคนเนี่ยอาจจะน้อยลงไปด้วย
นะครับ ครับ
นะครับแต่ว่าคนดีๆเนี่ยจะอยู่ได้
ใช่ครับ
ควบคู่กับเทคโนโลยีที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนี่แหละนะครับพอมองไปแบบนี้แล้วอาจารย์พูดมาเปรียบเทียบดีมากเลยครับบอกว่าเอ่อเมื่อนักศึกษาเนี่ยมีความพอเพียงก็จะช่วยทำให้เขานั้นฝึกฝนได้เรียนรู้ได้ได้เช็คตัวเองเนาะว่าตัวเองนั้นมีศักยภาพอย่างไรนะครับแล้วก็เติบโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีความมั่นคงอย่างแน่นอน
ครับ
อย่างเรื่องของจิตอาสาเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลย
ครับ
ถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ยใช้วิชาชีพตัวเองเนี่ยออกไปทำจิตอาสากับสังคมมันเหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์นอกเหนือจากการเรียนรู้ภายในห้องเรียนด้วย
ครับ ครับ
ก็จะทำให้เขานั้นเก่งขึ้นมาแหละถ้าพูดกันตรงๆนะครับเด็กๆเนี่ยเขามี
ครับ
feedback กลับมาไหมครับอาจารย์ครับว่าเอ้ยในในการที่เราทำแบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เขามีความมั่นคงในเรื่องของการเติบโตขึ้นไปแล้วก็ไปอยู่ในสถานประกอบการนะครับ
ครับก็มีความมั่นใจนะครับในเรื่องของศักยภาพตัวเองมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
ในปัจจุบันเนี่ยนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขและก็นโยบายของสอสหรืออาชีวะเองเนี่ยในเรื่องของกิจกรรมจิตอาสาที่ที่เรียกว่า อาชีวะช่วยประชาชน
ครับ
นะครับค่อนค่อนข้างจะติดปากติดหูนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เราพานักเรียนไปอย่างที่ผู้ดำเนินการบอกเมื่อสักครู่ครับ
ครับ
ก็คือเมื่อออกไปในชุมชนจริงๆเขาได้ได้ฝึกประสบการณ์เขาได้ทำเขาได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นพ่อแม่พี่น้อง
อืม ครับ
นะครับที่ลำบากนะครับเอาวิชาชีพเหล่านี้ไปช่วยทำให้เขามีความมั่นใจ
อืม
นะครับเขามีความมั่นใจและเขาก็ไปพูดต่อนะครับ
มี มี มีความภูมิใจด้วยนะดู
ไปไปพูดต่อมีความภูมิใจที่จะอยากจะ
ๆแล้วเออ
มีจิตอาสาในการที่จะไปช่วย
ครับ ครับ
นะครับพี่น้องประชาชน
ก็เหมือนกับว่า เอ่อ นอกเหนือจาก คือเราเนี่ยสอนให้เด็กเนี่ยรู้จักเห็นความสำคัญของส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว
ครับ
นะครับ เพราะว่าพอได้ไปเจอผู้คน พอได้ไปรับคำชมเชยเนี่ย มันเกิดความภาคภูมิใจ
ครับ
ก็ทำให้เขานั้นรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยมันมีคุณค่าจริง ๆนะครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยผมชอบ Motto ของทางโรงเรียนนะครับที่บอกว่าคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้สำคัญมากครับ ตรงนี้เนี่ย ณ วันนี้เองถ้าเกิดว่าเรากลับไปเช็กเนี่ยครับอาจารย์ครับ ว่าเด็ก ๆ เนี่ยเขาเข้าใจกับคำนี้มากน้อยเพียงใดครับ
ครับเข้าใจครับผมก็พยายามใช้กิจกรรมเสริมแรง
ครับ
นะครับกิจกรรมเชิดชูเกียรตินะครับนักเรียนนักศึกษาต่างๆเนี่ยในกิจกรรม เข้าแถวหน้าเสาธงนะครับของวิทยาลัยการอาชีพไชยามักจะมีการเชิดชูเกียรตินักเรียนเช่นโครงการโครงงานของหายได้คืนนะครับเมื่อเมื่อนักเรียนทำความดีนะครับมีความซื่อสัตย์มีความรับผิดชอบเราก็
ครับ ครับ
เชิดชูเกียรตินักเรียนนะครับนักเรียนก็ เพื่อนๆที่นั่งอยู่นะครับเป็นเป็นพันคนเนี่ย
อืม
ก็เห็นแล้วก็ พฤติกรรมก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากที่อาจจะอาจจะไม่เข้าลู่เข้าเข้ารูปเข้ารอยก็จะกลับเข้ามาสู่
ก็
เรื่องของเป็นการเป็นคนดีมากยิ่งขึ้น
คือเห็นเห็นต้นแบบที่ดี
เห็นต้นแบบที่ดี
เห็นว่า เฮ้ย คนนี้เขาทำความดีเนี่ยมันทำให้ผู้คนยอมรับ
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นต้นแบบเลย เฮ้ย มาทำความดีแบบนี้กันบ้างดีกว่า <chuckles> ครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าในมุมของความสำเร็จที่เกิดขึ้นจาก จาก เอ่อ หน่วยงานแล้วกันนะฮะจากไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เอ่อ ทางด้านของ เอ่อ การอาชีวศึกษา อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเราถือว่าเราประสบความสำเร็จอย่างไรบ้างครับ ในการขับเคลื่อนให้ ให้สถาบันของเราเนี่ยเป็นสถาบันที่ปลูกฝังบ่มเพาะคนดีครับ
ครับก็ในปัจจุบันสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาพยายามที่จะเน้นในเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์อาชีวศึกษา
ครับ
นะครับในเรื่องของการเพิ่มปริมาณผู้เรียนอาชีวศึกษานะครับ เพราะว่าอาชีวศึกษาเนี่ยพอพอมีข่าวเรื่องของเด็กที่ไม่ดีนะครับก็จะทำให้ภาพรวมส่วนใหญ่นะครับหายไปเราก็พยายามสร้างวิทยาลัยการอาชีพไชยาปัจจุบันแทบจะไม่มีเลยครับ
อาครับ อืม
เรื่องทะเลาะวิวาท
ครับ
นะครับเรื่องที่จะยกพวกตีกันอะไรไม่มีนะครับก็จะเห็นแต่ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวิทยาลัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความ
ครับ ครับ
การประสบความสำเร็จในรูปแบบต่างๆของวิทยาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การนักเรียนนักศึกษาดีเด่นนะครับได้มาตรฐานระดับชาตินะครับการแข่งขันการประกวดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์นะครับซึ่งวิทยาลัยการอาชีพวิทยาเองก็พยายามส่งเสริมให้นักเรียนนะครับ
ครับอืม ครับ
ที่เป็นเด็กดีเด็กที่มีความรับผิดชอบนะครับมาสร้างนวัตกรรมตาม ความต้องการของชุมชนนะครับแล้วก็ส่งส่งเสริมสนับสนุนไปนำเสนอในเวทีต่างๆก็มีรางวัลระดับชาติอยู่มากมายนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่การันตีในเรื่องของความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับในการขับเคลื่อนในเรื่องของสถานศึกษาคุณธรรมด้วยครับ
ครับ ครับ คือมองไปแล้วครับคุณผู้ชมความสำเร็จที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับกับทางวิทยาลัยการอาชีพไชยาเนี่ยเราได้เห็นมากมายนะฮะคือหนึ่งเด็กนั้นมีทักษะการเรียนรู้ที่ดีสองเด็กเป็นคนดีนะครับสามเนี่ยมีรางวัลการันตีต่างๆอย่างมากมายเลยในการที่เขาได้ทำผลงานในเชิงวิชาการออกมาด้วยแล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคมด้วยเชื่อได้แน่เลยครับว่าทางด้านของนักศึกษาที่จบนะครับจากสถาบันการเรียนรู้แห่งนี้ไปเนี่ยจะต้องเป็นคนดีคนเก่งแล้วก็เป็นที่ต้องการของทางหน่วยงานหรือว่าทางสถานประกอบการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับที่ได้มาพูดคุยกันในการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมครับขอบคุณมากครับครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมีเรื่องราวดีๆครับจากทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะครับนำมาฝากให้กับพวกเราทุกคนครับพักกันสักครู่ครับ
ครับ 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 ครับ
ฮัลโหล เช้านี้พี่ไม่เข้าออฟฟิศนะ พี่ส่งข้อมูลให้ทางอีเมลแล้ว แล้วก็ช่วยเข้าเว็บไซต์สำนักงานคลิกอัปโหลดข้อมูลใหม่ให้พี่ด้วย พี่ขอแบบอัปเดตล่าสุดนะ อ่า แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่พี่ไลน์บอกไว้ตามลิงก์ในมือถือเธอด้วย เอาไว้แจ้งข้อมูลการทุจริตคอร์รัปชันอืมอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมส่งแผ่นวีดีทัศน์ให้ฝ่ายสารบรรณด้วย อะไรนะคะ วีดีทัศน์หรือวิดีโอ รับทราบค่ะ
รีวิวทุกเรื่องราว รีวิวทุกเหตุการณ์ เจาะลึกทุกประเด็นร้อน สังคม เศรษฐกิจ การเมือง Parliament Review ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดนาฬิกา ทาง ที พี ที วี
ขอเชิญติดตามรับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทย เพื่อเป็นการเรียนรู้วิถีวัฒนธรรมของพี่น้องมุสลิมไทย และหลักการศาสนาอิสลามที่ถูกต้องในสังคมพหุวัฒนธรรม เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในสังคม ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิการายการวิถีธรรมวิถีไทยสร้างความเข้าใจสู่สันติสุข
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
ก็มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งศูนย์ ฮอตไลน์ สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
คุณผู้ชมครับเป้าหมายขององค์กรภาคเอกชนนะครับหรือว่าผู้ประกอบการนะฮะทุกล้วนนะครับก็มีล้วนแล้วแต่ตั้งเป้าหมายในการดำเนินธุรกิจไว้นั่นก็คือเรื่องราวของการที่จะทำให้ธุรกิจของตัวเองนั้นได้รับผลกำไรครับแต่วันนี้ครับในการที่จะเดินไปนะครับจนสู่จุดหมายก็คือได้กำไรเยอะๆของการประกอบธุรกิจแล้วนั้นจะทำอย่างไรกันบ้างครับมีเรื่องราวดีๆนะครับนั่นก็คือการขับเคลื่อนภายในองค์กรเนี่ยแหละครับให้เป็นองค์กรคุณธรรมนำคุณธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อไหนก็ตามนะครับพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาความกตัญญูรู้คุณต่อสิ่งที่ดีงามไปขับเคลื่อนภายในองค์กรนั้นเชื่อได้แน่เลยครับว่าจะเป็นกุญแจสำคัญนะครับไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของผลกำไรได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะครับมีเรื่องราวดีๆในส่วนนี้มาฝากกันครับ
บริษัท ไอ คิว Southeast โอ เอ อุดรธานีจำกัดนะครับ เราทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องถ่ายเอกสาร แล้วก็เครื่องใช้สำนักงานทุกชนิดครับ ไม่ว่าปากกา กระดาษ สมุด หรือเครื่องเขียนต่างๆ เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ให้บริการด้วยครับ การสร้างความประทับใจให้กับลูกค้านะครับก็คือเราจะบริการด้วยความรวดเร็วครับและก็ให้ลูกค้าพึงพอใจสูงสุดครับสำหรับการดูแลพนักงานนะครับแล้วก็มีสวัสดิการครับความปลอดภัยพื้นฐานสำหรับพนักงานในการออกเดินทางหรือการปฏิบัติหน้าที่ครับแล้วก็เรื่องค่าตอบแทนด้านธุรกิจการที่มีคุณธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือหนึ่งเป็นจุดแข็งของเราในการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ คุณธรรมในที่ทำงานนะครับหลักๆเราจะยึดเกี่ยวกับ ซี เอส อาร์ ครับบางคนอาจจะคิดว่า ซี เอส อาร์ เป็นกิจกรรมทำขึ้นมาสั้นๆทำแล้วหมดไปแต่ตามหลักของ ซี เอส อาร์ คือเราทำธุรกิจโดยคำนึงถึงหลักกฎหมายคุณธรรมและก็สิ่งแวดล้อมครับผม สมุดทำความดีนะครับอย่างแรกเป็นการปลูกฝังครับอย่างแรกเราทำขึ้นมาเพื่อหาอาสาสมัครในการช่วยงานสังคมต่างๆที่บริษัทมีส่วนเกี่ยวข้องเช่นกิจกรรมกับหน่วยงานราชการหรือกับบริษัทเอกชนอื่นๆในด้านการบริจาคสิ่งของหรือการช่วยงานอะไรต่างๆในการทำ ซี เอส อาร์ เริ่มต้นเราเป็นการที่อาสาสมัครเข้ามาเราก็จะให้รางวัลตอบแทนเป็นสมุดและมีแต้มสะสมแล้วเขาสามารถเอาไปแลกของต่างๆที่บริษัทมีให้แลกได้ครับเมื่อเขาทำไปเรื่อยๆครับก็จะปลูกฝังทำให้เขาติดเป็นนิสัยและเกิดเป็นวัฒนธรรมองค์การครับหลักการปฏิบัติตามหลักคุณธรรมก็ไม่ยากครับบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเอกชนมุ่งเน้นแต่ผลกำไรแล้วคุณธรรมจะเกี่ยวกันยังไงเพียงแค่คุณทำตามกฎหมายหรือว่ากฎเกณฑ์ต่างๆให้มันถูกต้องแล้วก็จรรยาบรรณหรือจิตสำนึกในการทำธุรกิจนะครับอย่างเช่นในช่วงโควิดสินค้าบางชนิดที่ราคาขึ้นสูงของเราก็ไม่ได้ขึ้นราคาขนาดนั้นแค่ปรับตามต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นผลกำไรแล้วก็เอาเท่าเดิมมันเป็นโอกาสในการทำธุรกิจก็จริงครับแต่ว่าเรามองกลับมาในจุดที่เราต้องการสินค้าตัวนั้นแล้วเราก็โดนโกงราคาขนาดนั้นมันก็กระทบกับเราเมื่อกระทบกับเราเราก็ไม่อยากให้ความรู้สึกที่เราโดนเนี่ยเกิดกับคนอื่นเหมือนกัน
ผมนายจิรศักดิ์กำเดชครับปัจจุบันทำงานที่บริษัท ไอ คิว Southeast โอ เอ อุดรธานีจำกัดครับในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายจัดส่งสินค้าครับครับผมมีความรู้สึกความประทับใจกับรางวัลที่ได้รับเรื่องเกี่ยวกับสมุดความดีนะครับก็คือคือผมเป็นหนึ่งในพนักงานของบริษัทครับที่ที่มีสมุดความดีเหมือนกันประจำตัวนะครับก็เราก็ได้ทำความดีสะสมความดีไปด้วยนะครับแล้วก็ก็ได้รับแต้มสะสมความดีนะครับก็ของสมุดบันทึกความดีแล้วก็ได้นำแต้มแต้มตัวนั้นมาแลกของรางวัล ผมเป็นหนึ่งในในพนักงานที่ต้องบอกว่าชอบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมจริยธรรมขององค์กรมันมันไม่ได้ส่งผลที่ตัวของผมเองแค่คนเดียวมันส่งไปถึงครอบครัวทางองค์กรเขามีในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมการทำบุญใส่บาตรหรือการสวดมนต์ไหว้พระในช่วงเช้าผมก็นำเรื่องพวกนี้ครับไปใช้ร่วมกันกับครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแฟนผมทางลูกเลยต่างๆก็ได้เอาเรื่องของพวกนี้ไปใช้ด้วยครับประมาณนี้ครับ
ผมนายนิตินัยสุธาธรรม ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบุคคล บริษัท ไอ คิว Southeast โอ เอ อุดรธานีจำกัด ในความภาคภูมิใจของทางบริษัทนะครับ ก็อันดับแรกก็คือในเรื่องขององค์กรคุณธรรมนะครับ ซึ่งเราทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องขององค์กรคุณธรรม แล้วก็ในเรื่องของการทำความดีนะครับ ในการทำความดีนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็เราก็จะมีในเรื่องของกิจกรรมคือในเรื่องของกิจกรรม ซี เอส อาร์ หลักๆเลยนะครับ เราจะมีกิจกรรมบริจาคโลหิต ซึ่งจะมีเป็นประจำทุกๆปีนะครับ ปีนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้วนะครับ ในการทำกิจกรรมบริจาคโลหิต โดยพนักงานนะครับ เข้าร่วมในส่วนของการทำกิจกรรมบริจาคโลหิต รวมถึงภาคประชาชนทั่วๆไปด้วย
ก็ขอเชิญชวนองค์กรอื่นๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะครับเข้ามาเดินรอยตามเส้นทางคุณธรรมการทำกิจกรรมคุณธรรมต่างๆไม่จำเป็นต้องใช้ทุนหรือใช้เงินมากมายเสมอไปครับเราสามารถทำได้เลยครับผม
คุณผู้ชมครับเทคนิคทางการตลาดนะครับมีอยู่มากมายครับในการที่จะทำให้บริษัทนั้นขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของผลกำไรครับแต่อีกด้านหนึ่งนะครับถือได้ว่าเป็นกุญแจสำคัญครับในการที่จะทำให้องค์กรภาคเอกชนนั้นประสบความสำเร็จไปพร้อมกับความยั่งยืนด้วยนั่นก็คือเรื่องของการนำคุณธรรมนั่นแหละครับไปขับเคลื่อนภายในองค์กรกันนะครับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับมีอยู่มากมายครับในแอปพลิเคชัน Moral Touch ของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับเพราะว่าในแอปพลิเคชันนี้ครับมีเรื่องราวนะครับในความเป็นคุณธรรมนะครับขององค์กรต่างๆทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะครับได้รวบรวมกันเอาไว้ครับเป็นการถอดรหัสคุณธรรมนะครับมีเรื่องราวดีๆครับแล้วก็มีโมเดลต่างๆอย่างมากมายเลยนะครับที่คุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะเข้าไปดูกันแล้วก็ นำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับ รวมไปถึงนำมาปรับใช้ในการขับเคลื่อนองค์กรของท่านเองให้ประสบความสำเร็จเป็นองค์กรที่มีคุณธรรมนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ครับที่แอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยนะครับเราเห็นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ ก็จะพบเรื่องราวอย่างมากมายครับ ซึ่งถือได้ว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในศูนย์ข้อมูลครับที่ได้มีการรวบรวมเรื่องราวของคุณธรรมกันเอาไว้อย่างมากมายครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ผมและทีมงานต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ